อ่าสีแก้วไหนเปลี่ยน แก้วที่อยู่เหล้าขาว เออเหล้าขาวเปลี่ยนยังไงสีเป็นยังไง ซีดไหม ซีดเหมือนตับเป็นยังไง ตับสดไหม ไม่สด เพราะทำไมมันแช่ด้วยอะไร เหล้าเออเหล้ามันต้องมีแอลกอฮอล์ใช่ไหมมันต้องมีฤทธิ์อะไรที่ไปทำต่อเนื้อไก่ แล้วเหล้าอ่าแล้วน้ำเปล่าน้ำเปล่าที่ไปแช่ตับอีกแก้วหนึ่งเป็นไง สีเป็นไงคะ อ่าสีสดสียังสีชมพูอยู่เห็นไหมแตกต่างไหมเกิดการแตกต่างไหมพี่ แตกต่างไหมครับ แตกต่าง ตับนี้เป็นยังไงคะแก้วนี้ อ่าสี สีเป็นไง เออลักษณะสีของตับ สีออกจะ ซีดแล้วดูลักษณะสีเป็นยังไง ดูมีรอยด้วยนะดูเหี่ยวเหี่ยวเห็นไหม อ่ามีรอยมีเหมือนแตกด้วยเนี่ยแล้วดูแข็งแข็งด้วยใช่ไหม เออดูแข็งด้วยเนี่ยลักษณะดูรูปร่างของตับแล้วดูแข็งด้วยเนี่ยแล้วก็มีรอยแตกด้วยแต่ สามสิบนาทีเท่ากันน้ำเปล่า เป็นไงคะสี สียังสดอยู่เลย แล้วลักษณะของตับยกขึ้นมาดูหน่อยอ่ายังเหมือนกับที่เราหย่อนไปตอนแรกไหม เออยังเหมือนเดิมไม่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆสีก็ยังสดยังเป็นสีแดงก็ยังอมชมพูอยู่เนาะอันนี้คือตับที่เป็นสุขภาพดีถ้าเป็นตับคนก็ยังสุขภาพดี รู้แล้วเรารู้แล้วว่าว่า พิษภัยของเหล้าสุรา ที่อ่าที่มีขายหรือจำหน่ายในปัจจุบันนี้ในท้องตลาดเนี่ย เป็นไงคะ เออเมื่อเราลองมาเปรียบเทียบกับตับไก่ของเราแล้วเนี่ยเราเอามาทดลองดู เป็นไงเมื่อเราเอาไปวิเคราะห์ต่อเอาไปวิเคราะห์ต่อว่า สุรามีผลยังไงต่อตับไก่ ทำให้ตับเป็นไงคะ แข็ง เออเออตับแข็งได้คนที่ดื่มสุราเป็นระยะเวลานานๆเป็นไงคะก็เกิดตับแข็งเกิดภาวะโรคตับแข็งเกิดขึ้นแน่นอน นี้เราก็มาสรุปเพื่อที่จะนำข้อมูลตรงนี้มาวิเคราะห์ว่า ข้อมูลนี้นำมาสรุปได้ว่าทำไมคะเราสามารถ สามารถทำไม ทำลาย
ทำ
สุขภาพของเราได้จริงอ่ะทำยังไงอ่ะอ่ะโดยเฉพาะตับของเราเนี่ยทำไมคะ เป็นตับที่มียังไงตับเราอยู่ในร่างกายถูกไหมอ่ะเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่รู้ไหมคะว่าตับทำเอ่อทำหน้าที่อะไร รู้ไหมทำหน้าที่กำจัดสารพิษในร่างกายทีนี้ในความเป็นจริงเรามันจะแตกต่างจากการทดลองของเราเพราะตับเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเรามันทำหน้าที่กำจัดสารพิษในร่างกายเมื่อมันถูกทำลายโดยการเราดื่มเหล้าเข้าไป เหล้าเนี่ยจะถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายแล้วก็กำจัดออกจากร่างกายเรามาที่ตับ อ่าเมื่อเราดื่มเหล้าเข้าไปมากๆตับทำไมคะเกิดการทำงานไหมทำงานไหมทำงานหนักสิเพราะว่าตับมีหน้าที่กำจัดสารพิษในร่างกาย เหล้าเกิดผลเสียต่อตับเหมือนโรงงานที่ใช้เครื่องจักรไม่มีวันหยุด เราดื่มเหล้าเข้าไปตับเราก็ทำงานหนักเพราะมีหน้าที่กำจัดสารพิษในร่างกาย เราดื่มเหล้าเข้าไปสารพิษตัวนั้นก็ถูกดูดซึมเข้ามาในร่างกายเราก็ไปส่งไปที่ตับ ตับก็ทำงานหนักสิทีนี้หน้าที่หลักของตับก็คือกำจัดสารพิษ อ่าตับก็เกิดการผิดปกติแล้วก็เกิดเป็นโรค ขึ้นมาอาจจะเป็นโรคตับแข็งมะเร็งตับอ่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะผลเกิดจากการดื่มสุรานักเรียนเห็นโทษสุราแล้วนักเรียนเห็น ผลของการเปลี่ยนแปลงของตับที่แช่เหล้าขาว อ่าเราก็จบทีนี้ใบงาน จะต้องส่งใบงานใบที่หนึ่ง จะมีภาพการทดลองให้นักเรียนวาดในแต่ละกลุ่มในกรอบสี่เหลี่ยมพร้อมระบายสีให้สวยงามใบที่สองให้นักเรียนเขียนสรุปกิจกรรมผลการทดลองของตับไก่แช่เหล้า ที่เราทดลองในวันนี้ เริ่มตั้งแต่หนึ่งนาทีห้านาทีสามสิบนาทีไปจนถึงสรุปผลการทดลองของเรา อ่ะ เนี่ย นักเรียนสามารถที่จะเขียนไปได้มากอีกนะเพราะว่าครูให้บรรทัดนักเรียนมาจนหนึ่งหน้า เอ สี่ เนี่ย จากนั้นเขียนสมาชิกกลุ่มด้านหลังให้เรียบร้อย ก็จะเป็นการจบการทดลองในวันนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธินภัทรเริ่มลึก อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จากกิจกรรมตับไก่แช่เหล้าทำให้ผมได้รู้ว่า ถ้าเราดื่มสุราจะทำให้ตับแข็ง ถ้าดื่มเป็นระยะเวลานานๆจะทำให้ตับผิดปกติ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนากรแย้มสมบูรณ์ อยู่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมวันนี้ ตับไก่แช่เหล้าผมรู้ว่าดื่มสุราไปนานๆ จะทำให้ผลเสียต่อร่างกาย